ต้องเงียบๆใช่ไหมเชอร์
เอาลงเถอะ
ต้องเงียบๆ
นั่งเงียบๆมีมารยาท
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ดิฉันนางสาวณัฐกุลพรโชคชัย วันนี้จะมานำเสนอการพูดในเรื่องของ พูดเกี่ยวกับการเชิงสั่งสอนหรือเทศนาโวหารค่ะ การพูดของฉันในวันนี้ก็จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับการคบเพื่อน การคบเพื่อนนี้มีดั่งสุภาษิตที่ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อย่างเช่น การที่เราจะคบคนพาล ก็คนพาลนั้นก็จะพาเราไปทำเที่ยวเตะหรือว่าไม่พาแบบว่าไปเที่ยวที่อโคจรหรือว่าพาไปติดยาเสพติดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบว่าไม่พาไม่ชวนกันเรียน แต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าถ้าเราคบบัณฑิตหรือว่าคบคนดีนั้นก็จะพาเราเรียนชวนกันเรียนชวนกันติวหนังสือทุกๆวัน แล้วก็มาโรงเรียนทุกวัน อนาคตของเราก็จะดีขึ้น ก็คือสรุปง่ายๆนะคะ คือว่าถ้าเราจะคบคนพาลมันก็ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าเราควรจะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง แบบว่าไม่ควรตามคนอื่นจะทำให้ชีวิตของเรานั้นในอนาคตดีขึ้น แล้วก็จะได้อย่างสิ่งที่เราวาดไว้หรือว่าเราฝันไว้ค่ะ
นะเริ่ม